ดราม่าเกิด ชาวเน็ตไม่ปลื้ม ทำไมคนพากย์เสียงรายาต้องเป็นดาราดังด้วย สิ้นสุดการรอคอยสำหรับคนพากย์เสียงตัวละครรายา เจ้าหญิงนักรบแห่งนครคูมันตรา กับภารกิจครั้งยิ่งใหญ่ในการกอบกู้อาณาจักร ด้วยการตามหามังกรตัวสุดท้ายในภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องล่าสุดจากดิสนีย์ รายากับมังกรตัวสุดท้ายที่กำลังจะเตรียมฉายในวันที่ สี่ มีนาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์และคนพากย์ตัวละครรายาก็คือนางเอกสาวญาญ่าอุรัสยานั่นเองค่ะ แต่ดูเหมือนว่างานนี้จะเกิดกลิ่นดราม่าซะแล้วค่ะ เมื่อมีชาวเน็ตหลายๆท่านเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า นักพากย์เสียงมีตั้งเยอะแยะ แต่ทำไมเอาดารามาพากย์เสียงแทน บางก็บอกว่าอยากได้นักพากย์มืออาชีพมากกว่าค่ะ จริงๆแล้วนักพากย์ควรจะได้ทำอาชีพของเขาเองนะคะ คืนอาชีพให้นักพากย์ บางก็บอกว่าลองเปิดใจดูผลงานน้องเขาก่อนแล้วค่อยวิจารณ์ก็ดีนะครับ นี่คือการ์ตูนดิสนีย์ครับ สำเนียงการพูดของน้องอาจเข้าตาทีมงาน ซึ่งมันต้องผ่านการประชุมและสกรีนเสียงมาอย่างดีถึงสรุปให้น้องพากย์ครับ มันไม่ใช่ว่าใครจะเดินเข้ามาพากย์ก็ได้ ลองเปิดใจนะครับ ใครไม่อยากดูเวอร์ชั่นพากย์ไทยก็ไปดูซับค่ะ เขาทำมาสองทางเลือก ติได้แต่อย่าเพิ่งออกตัวแรงไป หนังยังไม่ฉายเลย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ